ตำบลนาท่อม เป็นตำบลที่มีความสะอาดน่าอยู่ ไม่มีมลพิษ มีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นวัดที่สะอาด บรรยากาศร่มรื่น คลองที่น้ำใสสะอาด
กี่วีนี่
มีปลาอาศัยอยู่มากมาย สาเหตุที่ว่าชุมชนถนนวัด มีความสะอาดเพราะความร่วมมือของชาวบ้านและเยาวชนในหมู่บ้าน จากการช่วยกันดูแลของชาวบ้าน ทำให้ ชุมชนไม่มีขยะ แต่สิ่งแวดล้อมที่เราได้เห็น อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่มีถังขยะวางอยู่หน้าบ้าน ของผู้คนที่ทำให้เราคิดว่า แล้วขยะ เหล่านั้นหายไปไหน
ที่ไม่มีถังขยะใช่ไหม เพราะว่า ขยะบางส่วน เราสามารถแยก เอามาใช้ไม่ได้อย่างถุงพลาสติกเนี่ยบางบางสิ่งบางทีเราว่าเก็บไว้เพื่อเอามาล้าง ใช่ไหมเมื่อกับเรารีไซเคิล ใช่ไหมเอามาใช้ไม่อีกทอดนึง บางส่วนที่ว่าเรา ทำลายไม่ได้ เช่นอะไรมั่งขวดใช่ไหมเราทำทำลายไม่ได้เราว่าเก็บไว้ค่ายได้ เล็กเราก็ไว้ค่ายได้
แล้วมี
พืช พืชผักที่ว่าที่ว่าเรา เอามารับประทานเนี่ยที่ว่าเรารับประทานไม่หมดเราก็สามารถเอามาทำ ปุ๋ยปุ๋ยหมักได้ ส่วนมาก กล้องทุกวันนะ มันจะใช้ได้หมดถ้าว่าเรารู้รู้จักใช้ นะขวดเอาขวดน้ำปลาขวดซีอิ๊วขวดอะไรต่อได้นี่เราก็เก็บไว้ค่ายได้ ทุกสิ่งส่วนมากจะค่ายค่ายค่ายได้หมด
ซึ่งหมู่บ้านก็มีโครงการเปลี่ยน กองขยะเป็นสวนหย่อม มีโครงการนี้ทำให้เยาวชนหันมาช่วยกันดูแลรักษา ความสะอาด ในหมู่บ้าน ซึ่งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ไม่ใช่แต่ชาวบ้าน แต่ว่าเป็นการดูแลธรรมชาติและ ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ค่ะแต่ว่าแต่ทำโครงการเปลี่ยนกองหญ้าให้เป็นสวนหย่อมมันทำเพื่ออะไรคะ
ทำเพื่อให้ดินปรับสภาพ จากที่เคยถูกของเน่าเสียแต่ว่าถ้าถูกของเน่าเสียมากๆดินมันจะปลูกต้นไม้ได้ดีแต่ว่ามีบางคนเอาฟองสีไปทา เอาไปตุ่มเอาไปถุงพลาสติก ปองยากันยุงทำให้ดินเสื่อมสภาพเราก็เลยเอาดิน มาถมซึ่งกับปลูกต้นไม้ทำให้เป็นสวนหย่อมทำเป็นโครงการ เพื่อจะให้เด็กและเยาวชนเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตำบลนาท่อมน่าอยู่เพราะชาวบ้านช่วยกันเก็บขยะ และระบบการจัดขยะที่ดี คนตำบลนาท่อม ทำให้รู้ว่าชุมชน ที่น่าอยู่ขึ้นอยู่กับการช่วยเหลือ ของคนในชุมชน อย่างนี้ตลอดไปเชื่อมั่นว่าได้ว่า ตำบล นาท่อมจะมีการพัฒนาวัดและถนนคลองอย่างนี้ตลอดไป